มันก็แล้วน้ำกัน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับมาพบพอครับช่องลูกอีสานบ้านนาคือเก่าครับผม ไปมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปไส่บั้งลันปลาไหลครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ เหยื่อเฮากะเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับมีอีปูบักหอยแล้วกะหัวอาหารปลาดุกครับผมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบังของเฮาครับ ไป เดี๋ยวไปพบพอกันอยู่อ่า
เอาตายแล้วดับเครื่อง
มองไส่บั้งเลยครับพี่น้อง
หาดับเครื่องแย่มาไปหน้าก็
ครับพี่น้องตอนนี้เฮากะ มาหอนไม้แล้วครับผมพี่น้องนี่ครับ ไป น้ำทงหน้าได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม
มีแต่โจร
ไปเดี๋ยวใส่กันเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องอ่ะ ไส่บั้งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยดูไปอย่างที่แล้วครับพี่น้อง เอา โมแมน นู่นตัวนี้
เสียบนอกเพียงคนน่ะ
อ่ะบังแรกพี่น้อง
หันมา
บางนึงแกป้า
ครับ
แต่เนาะพี่น่ะ
ไปใส่
พัดลมเฮาดับนี่เฮาตื่นเลย
บังที่สองกันครับพี่น้อง หมุนปลาเลยพี่น้องเอ้ยมัน
โอ้น้องทำงานอยู่
มันต่อกันนั่นแหละคลิปนี้ครับคลิปอื่น
อัดคลิปไปคลิปนี้
หามันความคิดเด้อ มันมันเบียร์ก่อน
อ่ะนี่ครับพี่น้อง หาแนวมาโปะไว้ เอา อ่ะพี่น้อง บังที่สามแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้องไส่บั้งน้ำกันครับผม มามา น้องนี่สุดยอดเลยครับผมนี่ น้องนี่คักคักคัก เอาใหญ่ก้อนใหญ่ก้อน โอ้เสียงเด็ดกันหลายตัวนี้เลย
ได้ครับจารคดีโลก
นี่แหละพี่น้องครับ
แขนงานเสียมึงโคบังลั่นนะมึง ไม่งานเสียมึงโคกับบังลั่นนะเจ้าเนี่ย โอ้ยอยู่ขอบเบอร์เลย กูน้ำตายมันคือหดแต่ว่า แต่กล้องได้ไงตะเกือเจ้านั่น ยางเสียงอะไรกูมานั่งด้วย
ผมมาอีกน้อยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว มื้อเช้าเฮาจังมาลุ้นตอนยามกันครับพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานบ่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ไป มื้อนี้เฮาก็ พามายามบั้งลันครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิมีโตบ่ครับผม หมุนมาหลายได้พี่น้องมื้อนี้ บังแรกบังแรก ลุ้นกันครับลุ้นกัน โอ้ย บางแรกคือบ่มีหยัง
คนหากินตลอดนะ
บางแรกเป้าบางแรกเป้า ไปลุ้นกันต่อ
อืม
เอามาลุ้นบางที่สองกันครับพี่น้อง
อืม
นี่ไหนบางนี่
เดี๋ยว
อ่านมาเนาะ นี่จมมาเมื่อนี่ โอ้ โห หนักขึ้น เม็ดซีดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ให้กูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ย่านนี้ พวกเราทำโคนี่ เจ็บประสาท
เป็นลำปางไงเขียนมาคิดก่อน ไป ดูกันต่อครับผม อันนี้ครับพี่น้อง มานมาแล้วหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับนั่นครับผม ไป เขามาลุ้นบางนี่กันครับผม นี่เนาะบางนี่มานมาเนาะนี่ ปึ๊บ หืมเฮ้ย มันจะมีโตป่ะครับพี่น้อง เสียงดิ้น โอ้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง อ่า มามาอีกแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นบางนี่กันครับผม สิมานบ่ อย่ามาหลายบางแล้วเด้พี่น้อง เฮ้ย เอ้าแม่นแล้วพี่น้องนั่น นั่นครับ นั่นครับโอ้ตัวพ่องามนี่แหละครับผม นั่นนั่น โอ้ตัวงามอยู่ครับผมพี่น้อง มานี่มา เอาพี่น้องเขามาลุ้นบางสุดท้ายกันครับ มาสิมานบ่ครับผม เออบางยักษ์นี่ครับบางนี่ ดิ้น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  มา มานี่ มีตัวครับพี่น้องมา โอ้บางยักษ์ นะครับพี่น้อง คนน่ะดิ้นคลุกคลุกเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันอยู่บ้านครับพี่น้อง นะครับผมพี่น้องตอนนี้เขากลับมาฮอดบ้านแล้วครับผม มาเดี๋ยวเราสรุปยอดกันครับผมพี่น้อง นี่ครับผมสองแต้มแล้วครับผม โอ้บางยักษ์บางยักษ์บางนี่โอ้คุณน่ะ มีแต่เงี้ย เอา ได้ออมอยู่ดอกครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ครับ หืมตัวนี้ตัวใหญ่บอกคือบ่ออก อ้าวนั่น เอาได้ออมครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผม ผลงานการไส่บั้งของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้จังไดกะฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมน้ำเนินได้ครับผมช่องลูกอีสานบ้านนาของเฮาครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องหาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆชีวิตอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมกะ สวัสดีครับผม